บทเฝ้าเดี่ยว ซีรีส์ สี่สิบ วันในชุมชนแห่งความรัก วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ แล้วนะครับพี่น้อง เราก็มาครึ่งทางกันแล้วนะครับ หัวข้อพระคัมภีร์วันนี้สำหรับใคร่ครวญและสนทนากับพระเจ้าก็คือ เอเฟซัส บทที่ สี่ ข้อ สอง คือจงถ่อมใจและมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอ จงอดทน จงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก พี่น้องที่รักครับจากพระคัมภีร์ข้อนี้ ท่านอาจารย์เปาโลแนะนำให้คริสเตียนเรามีความถ่อมใจและสุภาพอ่อนโยน อดทนอดกลั้นต่อความผิดพลาดบกพร่องของกันและกัน และก็จบประโยคด้วยคำว่าด้วยความรักนะครับ นั่นหมายถึงพลังที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะอดทนอดกลั้นต่อความผิดพลาดบกพร่อง ความไม่น่ารักของคนอื่นนั้น จะมาจากพลังความรักที่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งประทับอยู่ภายในคริสเตียนของเราทุกคนอยู่แล้วนะครับ ดังที่ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวว่าร่างกายของเราเป็นวิหาร เป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าคุณพยายามที่จะทำตัวคุณให้สุภาพอ่อนโยน พยายามที่จะอดทนต่อความไม่น่ารักของคนอื่น ด้วยความพยายามด้วยพลังของตัวคุณเอง คุณจะไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่นะครับ หรือถ้าทำได้ก็ทำแบบฝืนมาก ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า แช่อิ่มในความรักของพระองค์ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เต็มเปี่ยมอยู่ภายในตัวคุณ แล้วคุณจึงจะทำตามคำแนะนำของท่านอาจารย์เปาโลข้อนี้ได้นะครับ พี่น้องครับตลอด สี่สิบ วันการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ สี่สิบ วันในชุมชนแห่งความรักนี้ ผมขอหนุนใจให้คุณติดตามซีรีส์นี้ไปจนครบ สี่สิบ วันนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ผมขอแนะนำให้คุณย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า เริ่มตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ก็อยู่ในซีรีส์นี้นะครับ คุณสามารถที่จะค้นหาได้จาก เพลย์ลิสต์ ของ YouTube ช่องนี้ พี่น้องครับ มันจะเป็นการใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้า อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นประจำตลอด สี่สิบ วัน แล้วมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แช่อิ่มอยู่ในความรักของพระเจ้า ด้วยพระคำของพระองค์ และก็จะได้สนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อคุณฟังคลิปการแบ่งปันนี้ คุณจะได้รับทั้งพระคำของพระเจ้าและคุณจะได้มีโอกาส นั่งนิ่งๆที่จะ ฝึกฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะตรัสกับคุณเป็นประจำสม่ำเสมอทุกวัน แล้วคุณก็จะเต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้านะครับจนสามารถที่คุณ จนคุณสามารถที่จะรักคนที่ไม่น่ารัก สามารถที่จะมีความสุภาพอ่อนโยน อดทนอดกลั้นต่อความบกพร่องความไม่น่ารักของคนอื่นได้อย่างไม่ฝืนเลย ถ้าคุณไม่แช่อิ่มอยู่ในความรักของพระเจ้าแล้วคุณก็พยายามที่จะอดทนต่อคนที่ไม่น่ารัก คุณจะกลายเป็นคนแบบไหนครับคุณทราบไหมครับว่าคุณก็จะกลายเป็นคนเคร่งศาสนา คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ใช่ เป็นคนแบบที่อาจารย์เปาโลแนะนำให้คุณทำนะครับ ดังนั้นเฝ้าเดี่ยววันนี้ขอให้คุณสำรวจตัวเอง สำรวจความสัมพันธ์กับคนรอบตัวคุณนะครับ มีใครบ้าง ที่คุณ รู้สึกว่าคุณจะต้อง พยายามฝืนที่จะ อดทนต่อความไม่น่ารักของเขา ถ้ามีผมก็ขอหนุนใจให้คุณเข้ามาใช้เวลาใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น โดยการที่จะติดตามรับฟังซีรีส์ สี่สิบ วันในชุมชนแห่งความรักนี้ไปจนจบนะครับ พี่น้องที่รักอาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ว่า ความรักนั้นก็อดทนนาน เห็นไหมครับพี่น้องความอดทนอดกลั้นต่อคนที่อ่อนแอคนที่ไม่น่ารักหรือคนที่ทำร้ายจิตใจของคุณ มันจะเกิดจากความรักของพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมอยู่ในตัวคุณนะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่สามารถที่จะอดทนอดกลั้นต่อคนอื่น โดยเฉพาะคนใกล้ชิดในครอบครัวของคุณหรือในที่ทำงานหรือในโบสถ์ หรือในกลุ่มเซลล์ของคุณก็แปลว่าคุณไม่ได้มีความรักของพระเจ้าเลย คุณจำเป็นต้องเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้มากขึ้น เพื่อจะรับการเติมเต็มเต็มล้นด้วยความรักของพระองค์แล้วคุณจึงจะสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนที่ไม่น่ารักอย่างมีความสุขได้นะครับ พี่น้องครับคุณอาจจะไม่รู้สึกอยากจะอดทนอดกลั้นต่อคนที่ ทำผิดต่อคุณแต่อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบหกว่า พระเยซูคริสต์ได้ทรงสำแดงความอดกลั้นพระทัยอย่างไม่จำกัดแก่ท่าน เห็นไหมครับพี่น้องการที่คุณจะอดทนอดกลั้นต่อคนที่ ทำผิดต่อคุณได้อย่างง่ายๆก็คือการที่คุณ ตระหนักเสมอว่า พระเจ้าพระบิดาและพระเยซูผู้ไม่เอ่อผู้บริสุทธิ์ ผู้ไม่เคยทำผิดบาปเลย ก็ได้อดทนอดกลั้นต่อความผิดบาปความผิดพลาดบกพร่องของคุณมาโดยตลอดอย่างไม่จำกัด ให้โอกาสคุณครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความอดทนนานของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงรักคุณ ดังนั้นเมื่อพระองค์อดทนต่อคุณที่ไม่น่ารักต่อพระองค์ได้ คุณก็ควรอดทนต่อคนที่ไม่น่ารักต่อคุณได้ด้วย อาเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่รักการอดทนอดกลั้นนั้นสามารถทำได้ง่ายๆในวันที่คุณรู้สึกสบายๆอารมณ์ดี แต่ว่ามันจะทำได้ยากมากเลยนะครับ ในวันที่คุณจะต้องเจอกับความบกพร่องผิดพลาดของคนอื่น ติดติดกันหลายๆครั้งหลายหนภายในวันเดียว และบางทีคุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะอดทนต่อความผิดพลาดบกพร่องของตัวคุณเองด้วยนะครับ พระเยซูกล่าวว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เห็นไหมครับพี่น้อง พระเยซูไม่ได้เรียกร้องให้คุณรักเพื่อนบ้านฝ่ายเดียวนะครับ แต่ให้คุณรู้จักรักตัวคุณเองด้วย การรักตัวเองวิธีหนึ่งก็คือ การรู้จักอดทนและให้อภัยแก่ความผิดพลาดบกพร่องของตัวคุณเอง ไม่ใช่เอาแต่เฝ้าตำหนิด่าว่าตัวเองอยู่ตลอดเวลา จนคุณกลายเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เพราะถ้าคุณทำเช่นนั้น คุณก็กำลังไม่ได้รักตัวคุณเองเลย คุณต้องไม่ลืมว่าคุณมีคุณค่าปานแก้วตาดวงใจของพระเจ้านะครับ พระเจ้ามองคุณแบบนั้น พระเยซูยอมตายอย่างทรมานแสนสาหัสที่กางเขน ก็เพราะพระองค์รักคุณมาก และก็เห็นคุณค่าของคุณ แม้ในขณะที่คุณเป็นคนบาป เป็นคนไม่น่ารัก พระบิดาก็ยังอภัยให้แก่ความบกพร่องของคุณ ดังนั้นคุณจึงควรอภัยให้แก่ความบกพร่องของตัวคุณเองด้วย และก็ของคนอื่นรอบๆตัวคุณ ความรักต้องแสดงออกด้วยการอดทนและการให้อภัย จึงจะเรียกว่าความรักของพระเจ้าที่ปราศจากเงื่อนไขนะครับ พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยววันนี้ผมขอหนุนใจให้คุณใคร่ครวญด้วยการตอบคำถามตัวเองดังนี้ ข้อแรกมีใครบ้างที่ทำให้ฉันขาดความอดทน ข้อสอง ฉันจะเข้าใจเขาและสามารถที่จะอดทนต่อเขาได้มากขึ้นอย่างไร ฉันให้เวลารับฟังสิ่งที่เขากำลังพูดจนจบ หรือมักจะตัดบท คนอื่นต้องอดทนต่อพฤติกรรมอะไรของฉันบ้าง ฉันได้ให้ความกรุณาแก่ผู้อื่น มากเท่าที่ฉันคาดหวังว่าผู้อื่นจะให้แก่ฉันหรือไม่ พี่น้องที่รักครับประเด็นสำคัญในการเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือ ยิ่งเรามีความเข้าใจคนอื่นด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไขมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเป็นคนอดทนต่อความบกพร่องผิดพลาด ของคนอื่นได้มากเท่านั้น และยิ่งเราเข้าใจและยอมรับต่อความบกพร่องผิดพลาดของตัวเราเองมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งสามารถที่จะอดทนและให้อภัยต่อความบกพร่องของตัวเราเองได้มากเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักครับความรักของพระเจ้าที่ปราศจากเงื่อนไข จึงเป็นพลังที่จะทำให้เราอดทนอดกลั้นต่อความไม่น่ารักของคนอื่นรวมถึงความไม่น่ารักของตัวเราเองได้ และเรา จะมีความรักของพระเจ้าเช่นนี้ได้ เราจำเป็นที่จะต้องอุทิศเวลา เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าให้มากขึ้น แช่อิ่มในความรักของพระองค์ให้มากขึ้น จนเต็มล้น และล้นหลั่งออกไปสู่คนอื่น อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ